อ่าในมือครูมาเลยค่ะ กล้องแพนมาเลยค่ะในมือครูนะคะ คุณเห็นไหม อันนี้คือสีเขียว และอันนี้คือสีนวล คุณดูนะ คุณเจอหักมุกนวลที่ไหนอะที่ในเครือมีสองสีค่ะ คือสีเขียวกับสีนวล กำลังจะให้ความรู้คุณเรื่องดินค่ะ การที่ออกมาเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยนะคะ นั่นก็คือดินค่ะ ไม่ว่าคุณจะดูแลมันปัจจัยภายนอกอาหารเสริมอะไรก็ตามนะ แต่ครูจะบอกคุณว่าไม่มีอะไรดีเท่าอาหารหลักของกล้วยเท่าดินอีกแล้ว เพราะในดินนะคะมันมีฟอสฟอรัสไนโตรเจนโพแทสเซียมอะไรครบครันหมดเลยสำหรับอาหารที่กล้วยต้องการนะคะ แล้วมันจะมีอะไรที่มันดีไปกว่าดินอีกแล้ว อันนี้นะคะคือถ้าเกิดว่าปกตินะ คุณปลูกโดยที่เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ นั่นก็คือคุณจะปลูกกล้วยหักมุกในที่ลุ่มนะคะ ที่ลุ่มก็คือที่ที่น้ำถึงนะคะที่ที่ยกร่องหรือที่ที่น้ำไปสะดวกนะเราเรียกว่าที่ลุ่ม พอปลูกเสร็จมันก็จะออกมาเป็นสีเขียวแบบนี้ แต่อันนี้ค่ะสีนวลๆแบบนี้คือหักมุกที่ปลูกในที่ดอนที่ราบที่น้ำไปไม่ถึงค่ะ แต่ว่ามันก็เลยออกมาแต่วันนี้มันมีสองสีนี้คือเดียวกันแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าดินผสมค่ะนะดินผสมระหว่างดินร่วน ดินเหนียวปนทราย ดินร่วน ดินเหนียวปนกันแบบนี้ มันก็จะออกมาเป็นแร่ธาตุระหว่างที่ลุ่มนะคะและที่ดอนแบบนี้เห็นไหมคะผลผลิตมันก็จะออกมาเป็นผลลัพธ์แบบนี้ให้คุณเห็นไม่ได้เจอแบบนี้ได้ง่าย ๆที่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นความรู้อันนี้มันเป็นความรู้ที่มีประโยชน์กับทุกคนมากเลย คุณสามารถที่จะเอาความรู้ที่ครูให้วันนี้เอาไปปฏิบัติธรรมแล้วคุณก็เกิดความอัศจรรย์ในชีวิตคุณได้ เกษตรมนตรีฝากเอาไว้ค่ะ
เอา one two เอา one two three four ชัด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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย